เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
19:19 น.อนุทินนำคณะร่วมประชุมสมัชชาอนามัยโลกสมัยพิเศษที่สวิตเซอร์แลนด์สานต่อนโยบายนายกรัฐมนตรี 19:26 น.พลตำรวจเอกอัศวินผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเชิญชวนประชาชนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ร่วมลงทะเบียนฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 64 เป็นต้นไป 19:37 น.นิพนธ์ยันนิพิฏฐ์มีที่ยืนในพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วย้ำพรรคเปิดพื้นที่และให้โอกาสกับทุกกลุ่ม 19:42 น.ไทยสร้างไทยเตือนรัฐอย่านิ่งนอนใจโอไมครอนเร่งเตรียมป้องกันสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนล่าสุด 19:55 น.ปคม.บุกค้นโรงงานย่านสมุทรปราการพบเชื่อมโยงคดีรถขนแรงงานต่างด้าวพลิกคว่ำ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup